สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yokai Saga นั่นเองโอเคเนาะก็วันนี้คลิปนี้เราก็จะมาอยู่ในซีรีส์โรยเกลือ The Series นั่นเองซึ่งตอนนี้มันจะมี raid อยู่ใช่ไหม raid เพิ่มนี่ไงเพิ่มอัตราการสุ่มอัศวินระดับโบราณ แล้วก็ ระดับอัศวินโบราณใช่แล้วระดับอัศวินไม่ถึงโบราณแหมกูงงอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอสุ่มฟรีก่อนขอสุ่มฟรีก่อนตัวหนึ่ง เคาะออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะว่าเพียงคำพูดไม่พอ โอ้ ตัวฮิวสุ่มเกียรติสุ่มเกียรติสุ่มฟรีอีกหนึ่งตัว เคาะจังเลยกด skip ได้ไหม โกเลมน้อยโอเคนั่นไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการเปิดแพ็คนั่นเองซึ่งการเปิดแพ็คในวันนี้เนี่ยแพ็คระดับสูงการเปิดแพ็คแบบสุ่ม11ครั้งตัวนี้มันจะได้ให้พลังงานมาอีก100เนื้อนั่นเอง100เนื้อเหรอ100เนื้อมันก็ ก้ำกึ่งเนาะจะเยอะก็ไม่เยอะจะน้อยก็ไม่น้อยโอเคถือว่าเป็นของแถมแล้วกันเนาะซึ่งในตอนนี้มันก็มีกิจกรรมการสุ่มตัวละครอยู่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปเดินก่อนชึบโอเค ก็จะเป็นเทศกาลเนาะเทศกาลสุ่มตัวละครระดับสูงก็จะเป็นหากคุณได้รับอัศวินระดับ หากคุณได้รับตัวละครระดับอัศวินไปจนถึงโบราณคุณก็จะได้ผลึกดาวคืนตามจำนวนนี้เลยหากได้รับระดับอัศวินก็รับคืนไป100ผลึกดาวหากได้รับตัวละครระดับโบราณก็รับไปเลย300ผลึกดาวนั่นเองซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็สามารถรับได้ครั้งละไม่ใช่ครั้งละดิอย่างละ1ครั้งแค่นั้นเองโอเคเนาะ ก็ถือว่าเป็นโบนัสแถมอีกอย่างแล้วกันชึบชึบโอเค พร้อมหรือยังพร้อมแล้วแล้วก็ไปเปิดกันเลยซึ่งวันนี้เราจะเปิดกี่แพ็คดีเปิด6แพ็คแล้วกันเนาะ6แพ็ค6แพ็คก็6แพ็คก็66ตัวละคร 1,800 ผลึกดาวโอเคเนาะมาแพ็คแรก ชึบ เห็นเขาได้มึงม่วงกันเต็มเลยกูจะได้มั่งหรือเปล่าวะเนี่ย เคาะ เคาะ เคาะออกมาพิสูจน์ ปิ้ง ซึบ อุ้ยม่วงสองนั่นไงเลดเลดเลด ม่วงสองเว้ยเบิดใบก้างโอ้สาวจอมงีบโซเฟอร์ใบบน แม่ค้าจอยอ๋อเห็นมาเคาะให้เราเมื่อกี้ก็ได้จอยมาแล้ว ใบล่างใบล่างใบล่าง double แม่ค้าจอย แพ็คเดียว32เลย อ่ะ ไปแพ็คที่สองไปแพ็คที่สองชึบแพ็คที่สองใช่แล้ว ขอออกมาพิสูจน์อีกแพ็คที่2เงียบกริบ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันก็ถือว่าแพ็คละตัวเฉลี่ยเฉลี่ยไป นี่อะไร นีออน ใบกลางสาวจอมงีบโซโฟคือใบกลางต้องเป็นมึงแน่ๆใช่ไหมเนี่ยมาหลับหน้าสมุดอะไรตรงนี้เนี่ย ไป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 แพ็คที่3แพ็คที่3 300ใช่แล้ว ชิบแพ็คที่3ก็ยังเงียบอยู่โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรแพ็คที่3เงียบใบกลาง เคทั่วโอเค3แพ็คแล้ว3แพ็คแล้ว3แพ็คแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่2ตัวอยู่เหมือนเดิมจะว่าไปเราหานางเงือกด้วยนี่นางเงือกเราขาด1ตัวก็จะ40อ่ะอย่างน้อยก็ขอสมเด็จนางเงือกก็ยังดีวะเปิดออกมาใช่แล้วแพ็คที่4ฉับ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 แพ็คที่4ม่วงละการตาโอเคได้ใบหนึ่งยังดีไว้ได้ใบหนึ่ง ใบกลางโอเคบอลล่า ชึบ โหนซิเนตต้าโอเคโหนแล้วก็3-2แน่นอนตอนนี้ เอาไปอัพโหนตัวเดิมของเรา1 2 3ใช่ไหม3อันแล้วใช่ไหม4แพ็ค3ตัวโอ้แม่งยังเฉลี่ยไม่ลงตัวแพ็คหน้าขอ2ใบลูก จัดไปแพ็คที่5ฉับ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 แพ็คที่5โอ้โหม่วง2นั่นไงกูขอได้อะไรได้สิ่งนั้น แพทเทอร์5ดาว ใบกลาง ซิเนตต้า เอาตัวไหนก่อนซ้ายล่างซ้ายล่าง ชิป ได้พาเย็ดเค โอ้ยคุ้มแล้วเว้ยคุ้มแล้วเว้ยได้พาเว้ย พาขึ้น3-4แน่นอนใบขวา บาบายากะ มากับเขาได้เหรอนาย โอ้ โอเค5แพ็ค5ตัวแพ็คสุดท้ายขออย่างน้อย1ตัวลูกจัดไป แพ็คที่6สับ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 แพ็คที่6ปิดท้ายเย็ดเค มา3โอ้ เลดมาแล้วเลดมาแล้วยอนอิว ใบ บน แม่ขาจอย แม่ขาจอยอ่ะขวาล่างขวาล่างนี่โยไก2ใบไม่ใช่ขวาล่างนี่ เป็นนักล่า2ใบ นักล่า2ใบนักล่าตัวแรกของเรา ปีกทมินก็มา5ดาวด้วยเย้ โยกหัวยังรัว อ่ะใบบนใบบนใบบนขวาบน แลกหน้ามาอีกแล้วเหรอโอ้โยกหัวอีกรัว จัดไป คุ้มแล้วคุ้มแล้ว ยังไม่ได้ระดับอะไรนะเหลือระดับโบราณใช่ไหมยังไม่ได้เลย โอเค ก็ตัวละครที่ได้ตอนนี้ม่วงๆใช่ไหมม่วงๆอยู่ไหนล่ะ โอ้ได้แม่ค้าจอยมาลืมเลยได้แลกหน้ามาหนึ่งตัวแม่ค้าจอยได้ปีกทมินมาโอ้ปีกทมินเนี่ยโคตรคุ้มเลย ได้ปีกทมิน แลกหน้าแม่ค้าจอย แม่ค้าจอยรู้สึกจะ3ตัวใช่ไหมนี่แม่ค้าจอยได้พามาด้วยได้บาบายากาโหนเซเนต้าและแม่ค้าจอยนั่นเอง โอเคเนาะ ได้เงือกมาหรือเปล่าเมื่อกี้ผมขาดเงือกหนึ่งตัวไม่มีเงือกเว้ยโอเคไม่เป็นไร โอเคก็จบกันไปอีกแล้วครับผมสำหรับการเปิดแพ็คสุ่มตัวละครระดับอะไรนะเปิดแพ็คสุ่มตัวละครที่มันเพิ่มเรทระดับอัศวินไปจนถึงโบราณนั่นเองจำนวน6แพ็ค อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เราได้อัศวินระดับ ไม่ใช่อัศวินระดับอัศวิน <laughs> ตัวละครระดับอัศวินใช่ไหมไปติดเซเว่นไนท์ไงเวลาเล่นเซเว่นไนท์ชอบเรียกว่าอัศวินโอเคเดี๋ยวเกมนี้ผมเรียกว่าตัวละครแล้วกันเนาะเมื่อกี้เราก็สุ่มได้ตัวละครระดับอัศวินมาใช่ไหมมันต้องแจกนี้ด้วยใช่ไหมแจกผลึกดาว100ผลึกดาวเดี๋ยวไปรับกันว่าได้จริงหรือเปล่า100ผลึกดาว100ผลึกดาว100ผลึกดาว ชึบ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  อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ100ผลึกดาวขึ้นขึ้นขึ้นเลื่อนขึ้น โอเคนี่เนื้อที่ได้จากการเปิดแพ็คนี่100ผลึกดาวได้จริงเว้ยกดรับมาเลย ได้100ผลึกดาวโอเค และสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมมือระว่างผมทำให้แน่นอน 100% และสำหรับใครที่ไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปและสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบายอุ้ยจะเอาตังค์ที่ไหนไปอัปเดตตัวละครแล้ววะเนี่ย